สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็เช้าวันนี้แอดเมย์ก็ เดินทางมาร่วมกิจกรรมนะคะวัน
ครับวันนี้เรา
เด็กแห่งชาตินะคะ
ได้รับเกียรติจากท่าน
ที่อบต.ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
สุรพงษ์ อึ้งอมรวิไลนะครับ ที่ปรึกษา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกิจกรรมวัน
กระแชงนะคะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็อยู่ในเขตรับผิดชอบของท่าน
ขององค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนะครับขออนุญาต
นายกไวยพจน์เอี่ยมสะอาดนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ก็มีการจัดงาน
ขององค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนะครับ
วัน เด็กแห่งชาติกันนะคะก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายเลยวันนี้แอดเมย์ก็ เดินทางมา ร่วมดูการจัดกิจกรรมนะคะ
ครับซึ่งวันนี้นะครับ
แล้วก็ช่วงบ่าย3 โมงเย็นก็จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กในหมู่บ้านกฤษณา 2 หมู่บ้านที่
ท่านนอกจากท่านจะมาเป็นประธานในพิธีกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขององค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงแล้วนะครับวันนี้ท่านสุรพงษ์อึ้งอมรวิไลนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับยังมอบ
แอดเมย์ อยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็นี่นะคะซุ้มจัดกิจกรรมก็ เยอะแยะมากมายเลยดูนะคะ
เงินสด 5,000 บาทมาจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆในวันนี้ด้วยนะครับโอ้
เด็กๆก็เยอะมากผู้ปกครองก็เยอะมากมายหลาย
ท่านเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เนาะที่ท่านให้
คนเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะนี่
มาเป็นประธานในพิธีแล้วยังมอบเงินสด
ก็ มี
5,000 บาทมาร่วมกิจกรรมในโครงการวันเด็กแห่งชาติขององค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงของพวกเราด้วยนะครับ
ซุ้ม กิจกรรมต่างๆมากมายให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ยนะคะ
ครับในระหว่างรอ
พอมาจัดบูธ
พิธีเปิดเนาะกระผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เกมส่งแป้งหันษานะครับยังขาด
ของ ก็คือ เดี๋ยวก็
14 คนนะครับเกมตีกอล์ฟมะเขือยาวนะครับยังขาด
จะรับสมัครเด็กแล้วนะคะตอนนี้โรงเรียนต่างๆก็
15 คนเกมวิ่งเปี้ยวซูเปอร์แมนยังขาด
หาเด็กนักเรียนเข้
21 คนนะครับเด็กๆถ้าสนใจนะครับสมัครที่ด้านซ้ายเวทีนะครับ
าไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าโรงเรียนต่างจังหวัดจะเด็กน้อยมากๆเลยอันนี้ซุ้มอะไรคนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บริษัท EFC นะคะก็มีบริษัทต่างๆนะคะห้างร้านต่างๆก็มาร่วมจัดกิจกรรมเหมือนกันนะคะบริษัทที่อยู่ใน
อีกแล้วเด็กๆนะครับ เด็กๆที่ลืมบัตรนะครับมีเด็กลืมบัตรอีกแล้วเด็กหญิงอลิสา
ย่านนี้นะคะ
ฉลุพันธ์นะครับเด็กหญิงอลิสาฉลุพันธ์นะครับลืมบัตรเล่นเกมลืมบัตรเล่นเกมถ้าไม่มีบัตรไม่ได้นะ
ร่วมกับมีชาวต่างชาติด้วย กิจกรรม ช้อนไข่นะคะช้อนไข่
ขอบคุณครับตอนนี้ได้แล้ว
นี่เข้าแถวกันไม่ทราบอะไรนะคะ อ๋อ
ครับ
อาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ
เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเนาะเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการก็ผมขอเรียนเชิญ
อาหารนะคะ อ๋อคนเยอะมากพอสมควรนะคะ
ผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนะครับท่านผู้บริหารส่วนตำบลกระแชงนะครับ
นี่ด้านหน้า เดินไปด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ
นำโดย
พอมีซุ้มอาหารนะคะให้เลี้ยงเด็กๆแล้วก็
โอเคครับ
ผู้ปกครองเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ ท่านประธานเพิ่งเดินทางมาถึงเราอยากให้ท่านประธานได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเด็กๆที่มาถึงบริเวณงานนะครับเด็กๆที่มาถึงบริเวณงานนะครับตอนนี้เรารับสมัครเล่นเกมนะครับที่ลานโล่งของเรานะครับเราจะมีกิจกรรม
นี่นะคะเวทีนะคะเวทีด้านหน้านะคะ วันเด็กแห่งชาตินะคะ เต็นท์นะคะภายในเต็นท์
เกมส่งแป้งหรรษานะคะ ตอนนี้ยังขาดอยู่
แอดเมย์จะซูม
14 คนเลยนะคะ
14 คนครับ
ต่อไปก็ตีกอล์ฟมะเขือยาวนะคะ ตอนนี้ขาด 15คนนะคะวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมนขาด
วันเด็กแห่งชาตินะคะก็
21 คนนะคะ เด็กๆที่
มองโลกกว้างนะคะคิดสร้างสรรค์นะคะ
รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะตอนนี้ยังขาดอยู่
เคารพความแตกต่าง รวมต้าน
พอสมควรนะคะ
ถ้าเด็กๆไม่สมัคร
ร่วมกันสร้าง
รับลงทะเบียนเนาะ
ประชาธิปไตยนะคะ
ก็จะไม่สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ก็ไม่สามารถได้รับรางวัลเนาะ
อ่าน มันไกลนะคะเพื่อนๆค่ะ
เราอยากให้เด็กๆทุกคนได้ร่วมสมัครรับ
คำขวัญนะคะคำขวัญวันเด็กแห่งชาตินะคะมองโลกกว้างนะคะคิดสร้างสรรค์นะคะเคารพความแตกต่างนะคะ
เข้าร่วมกิจกรรม ของ องค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงได้จัดขึ้นเนาะ
รวมกันสร้างประชาธิป
ยังขาดเด็กๆที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับด้านซ้ายของเวทีด้านซ้าย
ไตยนะคะคำขวัญวันเด็กปี 2567 นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
มือของพิธีกรเนาะด้านซ้ายมือของพิธีกรเนี่ย
เป็นด้านหน้าของเวทีนะคะ
ยังรับลง ทะเบียนเด็กๆที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้เด็กๆก็มาเยอะ
ก็ งานวันเด็กแห่งชาตินะคะของประจำปี
เยอะมากเราบอกว่า เด็กในองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า
2567 นะคะของอบ ต. ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็มีคนในหมู่บ้านแอดเมย์นะคะ
ถึงจะเป็นตำบลเล็กนะครับแต่เป็นตำบลที่
มาร่วมงานเยอะมากพอสมควรแล้วก็ช่วงบ่าย 3 โมงนะคะก็
มีคุณภาพซึ่งนำโดยท่านนายกไวยพจน์เอี่ยมสะอาดนะครับเป็นผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนะครับท่านเป็นนายกที่ค่อนข้างจะลงพื้นที่ดูแลประชาชนได้อย่าง
จะมี งานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ในหมู่บ้านของ กันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ วัน เช้าวันนี้ก็ที่อบ
ทั่วถึงนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็ยังเดินทั่วงานเลยเดินตรวจสอบเดินดูแลความเรียบร้อยบริการประชาชนนะครับ
ตนะคะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็
ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ
สำหรับ เช้าวันนี้นะคะแอดเมย์ก็ต้องขอ
บอกท่านนายกได้เลยนะครับวันนี้ท่านนายกก็
จบคลิป
ยังมาช่วย
<laughs> เพราะว่า
ดูแลในส่วนของ
ปลั๊กไฟนะคะปลั๊กไฟ
บริเวณงานต่างๆนะครับหรือท่านขาดตกบกพร่องอะไรนะครับเรียกใช้บริการของเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยงาน
คนเยอะเหมือนกัน ปลั๊กไฟนะคะเพื่อนๆค่ะแอดเมย์ก็ ต้องขอจบคลิปลงคลิปงานวันเด็ก
องค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนะครับวันนี้หน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงเนาะ
แห่งชาตินะคะของอบต.ตำบลกระแชงไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะเด
ก็ใส่เสื้อสีส้ม
ินนะคะ
นะใส่เสื้อสีส้ม
จะเดินดูซุ้มต่างๆนะคะ
ที่จะมาคอยบริการของประชาชน
เดี๋ยวอันนี้จากในหมู่บ้านแอดเมย์นะคะนู่นนะคะก็มีบะหมี่เกี๊ยวด้วยนะคะบะหมี่เกี๊ยวด้านนู้นนะคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ บริการเด็กๆบริการประชาชนนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักขององค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงซึ่งท่านนายกก็เล็งเห็นในจุดตรงนี้ว่าจะต้องบริการประชาชนให้
ก็ไอศครีมที่นี่ด้วยนะคะก็ น่าจะในหมู่บ้านในหมู่บ้านแอดเมย์นะคะจำได้อยู่นะคะว่า
ได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับ ถ้าขาดหรืออะไรนะครับท่านนายกพร้อมที่จะให้การ support ให้การช่วยเหลือ
อันนี้นะคะ ไอศครีมจากหมู่บ้านกฤษณา 2 ค่ะ
อย่างเต็มความสามารถของท่านเองครับ เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมเนาะในวันนี้ถ้ามาถึงบริเวณงานแล้วนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่รับลงทะเบียนนะครับครูเปียวที่จุดบริเวณหน้างานเนาะเรารับลงทะเบียนยังไงบ้างครับผม
หมู่บ้านแอดเมย์นะคะก็มาร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่อบต. กระแชงเหมือนกันนะคะ
สำหรับนะคะเด็กๆและผู้ปกครองที่เข้ามาที่
ก็โอ้ยเสียง แอดเมย์สู้
บริเวณลานกิจกรรมนะคะให้ไปจุดลงทะเบียนก่อนนะคะ
ไม่ได้ สู้ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆค่ะเสียงแห้งแต่เช้าเลยนะคะแอดเมย์
ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ
ก็ แต่พอสังเกตแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะแอดเมย์
หรือเป็นบัตรประชาชนก็ได้เนาะไปร่วมรับลงทะเบียนซึ่งเราแยกเป็นเด็กในเขตพื้นที่บริการแล้วก็
ต้องขอคนนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากเลยนะคะก็เข้าแถวเข้าคิวกันร่วมรับประทานอาหาร
และเด็กนอกเขตนะคะ
นะครับเพื่ออะไรครับครูเปียวเพื่อลุ้นรับของรางวัลด้านบนเวทีของเรานะครับซึ่งวันนี้รางวัลใหญ่ของเราเป็น
ที่ ทางเจ้าหน้าที่นะคะของ ในหมู่บ้านเอสเมแล้วก็ที่อบต. กระแชงนะคะแล้วก็ เขตใกล้เคียง
เรียกว่าจักรยานไหม
รถจักรยานไฟฟ้านะคะ
นำมาร่วมจัดงานวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็
ใช่ไหมเรียกว่าจักรยานไฟฟ้าไหมหรือ
สำหรับ
จักรยานไฟฟ้า
เช้าวันนี้เมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะไป
Happy GK ใช่ไหมเขาเรียกว่าจักรยานไฟฟ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
หาอะไรรับประทานแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช้ไฟฟ้าในการขับ